สวัสดีครับวันนี้พบกับนัทศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 นะครับวันนี้นัทจะมารีวิวนะครับรถเก๋ง Eco Car รุ่นนี้เลยนะครับเป็นรถ Nissan Almera รุ่น 1.2 V SPORTECH Gear Auto ปี 2020 นะครับคันนี้เลขไมล์ใช้น้อยมากครับวิ่งมาเพียง 18,500 กิโลเมตรนะครับ ส่วนประกันศูนย์นะครับคันนี้นะครับเหลือเยอะนะครับถึงปี 2022 เลยนะครับ ป้ายแดงของรุ่นนี้นะครับออกห้างมาที่ 580,000 บาทนะครับ ซึ่งลูกค้าซื้อไปถือว่าคุ้มมากๆนะครับเหมือนได้รถใหม่สภาพป้ายแดงนะครับ ราคาโปรโมชั่นนะครับของเราตอนนี้จัดอยู่ที่ 359,000 นะครับถูกมากนะครับลูกค้าซื้อไปนะครับประหยัดเงินจากรถใหม่ป้ายแดงถึง 221,000 บาทนะครับเดี๋ยวนัทจะพาชมนะครับว่าคันนี้ออปชั่นด้านนอกและด้านในนะครับของ Nissan Almera 1.2 V SPORTECH มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเชิญด้านหน้ากันก่อนนะครับ สำหรับกันชนหน้านะครับดีไซน์แบบสปอร์ตนะครับมาพร้อมชุดแต่งรอบคันนะครับ กระจังหน้านะครับจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับตัดด้วย สีดำนะครับดูแบบสปอร์ตนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับมาพร้อมไฟ daylight นะครับคู่หน้านะครับ ให้ดูโดดเด่นนะครับ ระบบไฟหน้ารุ่นนี้นะครับเป็นระบบไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับไฟหน้าแบบสปอร์ตนะครับ ส่วนล้อแม็กของรุ่นนี้นะครับได้เป็นล้อแม็กอัลลอยขอบ 15 นะครับ สวยงามนะครับ ระบบเบรก ABS ดิสเบรกคู่หน้านะครับส่วนล้อหลังจะเป็นเบรกดำนะครับรุ่นนี้ ไฟเลี้ยวนะครับกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้าแล้วก็พับเก็บไฟฟ้านะครับรุ่นนี้ ส่วนมือเปิดประตูนะครับรุ่นนี้มาพร้อมปุ่มกดปลดล็อกล็อกรถนะครับลูกค้าไม่ต้องใช้กุญแจก็ได้ครับกดตรงปุ่มนี้ได้เลยนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับมาพร้อมสเกิร์ตนะครับรอบคันนะครับ สวยงามนะครับ ลูกค้าซื้อไปเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงนะครับคันนี้ ราคาก็ถูกนะครับคันนี้ ซื้อไปก็คุ้มมากๆนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับไฟท้ายนะครับดีไซน์แบบสวยงามนะครับแบบสปอร์ตนะครับ มาพร้อมสปอยเลอร์หลังนะครับ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 ตรงนี้นะครับ แล้วก็กันชนหลังนะครับมาพร้อมนะครับเซ็นเซอร์หลังนะครับ3จุดนะครับ ชุดแต่งรอบคันนะครับสเกิร์ตรอบคันเลยนะครับคันนี้ ภายนอกก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในห้องโดยสารกันต่อนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นแบบซีดานนะครับรถเก๋งซีดานนะครับอีโคคาร์นะครับภายในกว้างนะครับนั่งสบายนะครับ เบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับ รุ่นนี้ตัดด้วยด้ายสีแดงนะครับ ให้ดูโดดเด่นนะครับ สวยงามนะครับ เบาะไม่มีริ้วมีรอยนะครับ ด้านในสภาพใหม่มากนะครับ ซื้อไป คุ้มมากๆนะครับกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยครับคันนี้นะครับ ส่วนประตูหน้านะครับ ด้านในนะครับ ฝั่งคนนั่งนะครับ ก็กว้างเหมือนกันนะครับ เบาะเดิมนะครับ จากโรงงานนะครับ เดี๋ยวดูออปชันด้านในกันต่อครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ มาพร้อมนะครับกุญแจรีโมทนะครับ แล้วก็ปุ่มกด Start Engine เลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ระบบเครื่องเล่นนะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็นวิทยุ CD MP3 นะครับ AUX และก็ USB นะครับ ส่วนระบบแอร์นะครับ จะได้เป็นแอร์ออโต้นะครับ รุ่นนี้ มาพร้อมนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ พวงมาลัย3ก้านนะครับ ดีไซน์แบบสปอร์ตเลยนะครับ ระบบถุงลมนะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ รุ่นนี้ เกียร์จะเป็นแบบเกียร์อัตโนมัติ CVT นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์นะครับ คันนี้วิ่งมาน้อยมากนะครับ เพียงนะครับ 18,508 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ประกันศูนย์ถึงปี 2022 เลยนะครับ ลูกค้าซื้อไปนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ รถมีปัญหามีอะไร สามารถ service ศูนย์ต่อได้เลยนะครับ ก่อนส่งมอบนะครับ ของทางโชว์รูมเรานะครับนำรถเข้าเช็คศูนย์ให้ลูกค้าทุกคันนะครับที่นี่ เพราะรถยังอยู่ในรับประกันศูนย์นะครับ ซื้อที่นี่มั่นใจได้ครับ เพราะว่าของเรามีเอกสารนะครับใบ cer นะครับ การตรวจสภาพนะครับ มีรับประกันนะครับ ว่ารถคันนี้นะครับ ไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะครับ การันตีไมล์แท้ทุกคันนะครับที่นี่นะครับ เอกสารรายละเอียดเดี๋ยวถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สนใจเป็นคันนี้นะครับ เดี๋ยวขอไฟล์การตรวจสภาพที่ ผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมส่งเอกสารให้นะครับ ให้ดูนะครับ รายละเอียด แต่ละจุดแต่ละจุดนะครับ ตัวถังโครงสร้างนะครับ เขาจะบอกชัดเจนนะครับว่ารถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ ไม่มีน้ำท่วมนะครับ สภาพโดยรวมเป็นยังไงนะครับ เนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับ รุ่นนี้เป็นรถโมเดลปี 2019 นะครับ ออกศูนย์นะครับ 2020 นะครับ ซึ่งถือว่า เป็นรถที่ปีใหม่นะครับ สภาพไม่น้อยมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมด้านห้องเครื่องกันต่อนะครับ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูด้านห้องเครื่อง กันต่อนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องนะครับ เสียงเครื่องเงียบมากนะครับ รุ่นนี้เพราะว่ารถใช้งานมาน้อยนะครับ เหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงนะครับ ระบบเครื่องยนต์นะครับ เป็นระบบเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะครับคันนี้เป็นแบบ Eco Car ประหยัดน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านฝากระโปรงหน้ากันครับ หัวน็อตฝากระโปรงหน้านะครับ ไม่มีรอยถอดมานะครับ เดิมๆนะครับ คันนี้ยังไม่เคยทำสีมานะครับ เม็ดอาร์ค ทุกจุดอยู่ครบนะครับ เดิมๆนะครับ จากโรงงานนะครับ การันตีรถคันนี้ สวยมากนะครับ ลูกค้าซื้อไปถือว่าคุ้ม นะครับ ผมจะพาชมแบบละเอียดนะครับ เดี๋ยวดูด้านตัวถังโครงสร้างด้านในรถนะครับ เริ่มจากประตูด้านหน้านะครับ ประตูหน้าขวาฝั่งคนขับนะครับ เดี๋ยวเชิญนะครับ แผงประตูนะครับ ดีไซน์แบบสปอร์ตนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ พร้อมเซ็นทรัลล็อกนะครับ กดล็อกล็อกรถนะครับ หัวน็อตนะครับ ตรงประตูนะครับ ซอกหน้าด้านในนะครับ ไม่มีรอยถอดมานะครับ เดิมๆนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ซื้อคันนี้ไปนะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มจริง ๆนะครับสำหรับราคานี้รถปีนี้นะครับ ปี 2020 กับเลขไมล์ที่วิ่งมาน้อยนะครับ ส่วนด้านเสาประตูกลางนะครับ ด้านในนะครับ ซอกในนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูหัวน็อต เนี่ยนะครับ ตรงซอกในนะครับ รถไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีการถอดทำสีพ่นหัวน็อตมานะครับ หัวน็อตไม่มีการถอดมานะครับ ไม่มีรอยขันนะครับคันนี้ เดี๋ยวเชิญประตูหลังกันต่อครับ ประตูหลังฝั่งคนขับนะครับ เนี่ยนะครับ หัวน็อตนะครับ เดิมๆนะครับสี่แต้มหนึ่งสี่ mark ยังอยู่นะครับ ผมให้ดูแบบละเอียดนะครับ เหมือนลูกค้ามาดูรถเองนะครับ เดี๋ยวชมเม็ดอาร์คกันนิดนึงนะครับ เนี่ยนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ เดิมทุกจุดนะครับ สวยงามนะครับ เดิมๆนะครับ ภายในกว้างนะครับ รุ่นนี้นั่งสบาย เดี๋ยวผมลองเข้าไปนั่งดูนะครับ เนี่ยนะครับ ด้านหลังนะครับ กว้างมากนะครับ ลูกค้า เขาไม่ติดกับเบาะคนขับนะครับ ถือว่ารุ่นนี้นะครับ กว้างจริงๆ หัวไม่ชนเพดานนะครับ นั่งสบายนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่หารุ่นนี้อยู่นะครับ ต้องไม่พลาดเลยนะครับสำหรับคันนี้ เดี๋ยวผมพาชมด้านหลังกันต่อนะครับ นะครับด้านท้ายนะครับ กว้างนะครับคันนี้ สามารถจุของได้เยอะนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ด้านท้ายก็จะมีล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงชุดขันล้อนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ ตัวถังด้านในนะครับ เดิมๆนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ ไม่มีการชนท้ายมานะครับคันนี้ อีกอย่างของทางเรามีใบการันตีที่ผมแจ้งไป ตอนต้นๆนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านประตูหลังฝั่งซ้ายกันก่อนนะครับมา แผงประตูด้านหลังนะครับไม่มีริ้วมีรอยนะครับเหมือนรถใหม่เลยนะครับ หัวน็อตนะครับ เนี่ยครับสีมาร์กยังอยู่นะครับ ไม่มีการถอดทำสีมานะครับ เดิมๆนะครับ เดี๋ยวดูเม็ดอาร์ค ฝั่งนี้กันหน่อยนะครับ เนี่ยนะครับสวยงามนะครับ เม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ผมพาดูแบบละเอียดเลยนะครับเหมือนลูกค้ามาดูรถเองนะครับ ว่าคันนี้สวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวดูซอก ตรงเสาประตูกลางนะครับ หัวน็อตไม่มีการถอดมานะครับเดิมๆนะครับเดิมทุกจุดเลยคันนี้ ส่วนประตูหน้านะครับฝั่งคนนั่งนะครับก็พร้อมนะครับมาพร้อมปุ่มกดปลดล็อกและล็อกรถเหมือนเดิมนะครับ ให้มาทั้งสองฝั่งเลยนะครับสำหรับคันนี้ ดูเสาประตูกลางฝั่งนี้กันนิดนึงนะครับ หัวน็อตเดิมนะครับไม่มีรอยถอดมานะครับ เนี่ยนะครับแบบละเอียดนะครับ ผมพาดูทุกจุดนะครับ แล้วก็มาที่ซอกประตูหน้านะครับฝั่งซ้ายนะครับสวยงามนะครับ น็อตเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับจากโรงงาน สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจคันนี้นะครับโทรเข้ามาสอบถามผมได้เลยนะครับ ที่นี่นะครับเราเปิดบริการทุกวันนะครับลูกค้าไม่มีวันหยุดนะครับตลาดรถกลางคืนนะครับที่นี่ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับตอนกลางวันนะครับไม่สะดวกมาดูรถนะครับสามารถนัดดูรถได้ถึงเที่ยงคืนนะครับโทรเข้ามาที่เบอร์นะครับ 0815151515 ครับ ที่นี่เอกสารนะครับเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะครับไม่ยุ่งยากนะครับลูกค้าติดปัญหาตรงไหนเดี๋ยวเราโทรมาคุยกันนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับเพื่อลูกค้าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับรีวิวรถคันที่เข้ามาใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ นัทสวัสดีครับ